สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์แม่ อาจารย์ฮันนี่อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมา random ไพ่กันในหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงเราหรือไม่ รักเราหรือเปล่า ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อ่า เขาจะเซฮัลโหลมาชวนเราออกเดทหรือเปล่านะคะ วันนี้อาจารย์แม่มา random เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อยากส่งพลังงานดีๆอะไรมาให้กับลูกๆทุกคนเนาะอ่าใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้หรือคลิปนี้ไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครไม่ใช่เรื่องบังเอิญแสดงว่าไพ่อยากจะสื่อนะคะ อยากจะส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะลูกๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อืม ไพ่บอกว่านะคะ คลิปนี้เนี่ยดูเหมือนเขาเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของอาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะ หรืออาจจะทำงานนะคะ อาจจะวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่จะตามหาความรักนะคะ นี่อาจะมีการติดต่อนะ จะมีการติดต่อจากเขาถึงแม้เขาจะทำงานทำการอยู่กับครอบครัวนะคะ หรืออ่าเขาเนี่ยอาจจะอยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่ในตอนนี้ก็ตาม แต่เขานะคะคิดถึงลูกๆนะนี่ดูสิเขาคิดถึงนะ เขายังรักคิดถึงนะคะ อืม แล้วดูเหมือนว่าลูกๆเนี่ยกำลังระแวงสงสัยในตัวเขาอยู่ บอกตรงๆนะคะ ชาวคลิปนี้นะคะ แฟนลูกๆนะคะ หรือคนคุยของลูกๆเนี่ยเขานะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์รักเดียวนะคะ และมีความจริงใจด้วยนะ ไม่ต้องระแวงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรกันให้ปรับ ปรับหัวใจเคลียร์ใจกันเลย ปรับความเข้าใจกันเลยนะ แล้วจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะติดต่อมาทางโลกออนไลน์ อาจจะโทรมา อาจจะส่งข้อความมาทางแชทนะคะ ทาง Facebook Instagram หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสนะคะที่เขาอาจจะโทรมานัดเดทกับเราได้นะลูกๆนะ เขารักและคิดถึงค่ะ ขออีกหนึ่งใบปิดจบอ่าผูกพันนะ มีความรักมีความผูกพันให้อาจารย์ดีใจด้วยกดรับพลังงานดีๆเลยค่ะลูกๆ รับดูดวงส่วนตัวนะ ทักไลน์